สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องครับผม นานๆทีครับ นานๆออกหากินทีเพราะช่วงนี้มันแล้งอยู่ครับผมฝนฟ้าไม่ยอมตกเลยครับ จะหากบหาปลาหาอะไรก็หาลำบากครับช่วงนี้ รุ่นที่แล้วนี่ก็จับอึกไปครับคลิปที่แล้วนี่ฝนตกรุ่นนั้นมา หายเงียบเลยครับไม่มาอีกเลยฝน มาทีก็เล็กๆน้อยๆครับตกผ้าไม่เปียกครับผม บางเจ้าก็จะเพิ่งหว่านข้าวครับนี่ครับ นี่ก็เป็นนาของน้าผมครับผม เป็นนาของน้าหว่านก็หว่านไม่หมดครับช่วงบนนี้ไม่ได้หว่านเลยครับ เพราะไม่กล้าหว่านเยอะครับเพราะว่ามันแล้งครับผมกลัวหว่านไปแล้วกลัวจะไม่ได้กินครับผม วันนี้ก็พาพี่พาน้องออกมายาม เบ็ดแล้วก็ยามกับดักหนูครับผม มาดักกับดักหนูไว้ เอากรงมาดักไว้3ลูกครับผมแล้วก็มาใส่เบ็ดไว้10หลังครับผมก็เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ลองมาใส่ดูครับนาเขาบอกให้มาใส่ดู พอมีสระอยู่ลูกครับมันรกมากเลยครับ นาเขาให้มาใส่ดู เผื่อได้กินครับ เมื่อวานมาก็นากำลังตัดหญ้าพอดีครับ บอกลองใส่ดูเลยเผื่อได้กินครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่า ระหว่างกรงดักหนูกับ เบ็ด10หลังจะได้ปลาหรือหนูไปกินครับผมไปครับผม นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าครับผม เมื่อวานนี้นาก็ มาหว่านข้าวครับ เมื่อวานแต่หว่านไม่หมดครับดูครับ ช่วงบนนี้เหลืออยู่ 2-3 อันครับ ไม่หว่าน เพราะมันแล้งจัดครับผมไม่กล้าหว่านไม่กล้าทำครับกลัวจะไม่ได้กินก็เดี๋ยว นาบอกว่าเอาไว้ใส่มัน จะไว้ทำมันได้ครับผม นี่ก็เสี่ยงหว่านดูครับ หว่านเมื่อวานนี้เองนะครับ ดูครับอากาศตอนเช้า อันนี้จะเป็นเมฆพยับฝนครับแต่ไม่ยอมตกให้เลยครับผม ตกทีก็หายไปนานเลยครับ ไปครับผมเดี๋ยวลองไปดูกรงกันก่อนครับ เดี๋ยวไปเก็บกรงดูก่อนครับกรงของผมก็ดักไว้3หลังครับ แล้วก็ นี่ครับสระ นี้ก็รกมากนะครับ มีแต่ผักป่องครับผมข้างๆก็หญ้าขนเยอะ ก็ลองใส่ดูครับลองใส่เบ็ดดู10หลัง เป็นเบ็ดขวดครับเหยื่อหอยเชอรี่ครับ โอ้นี่ครับ ไม่มีอาการครับผมเดี๋ยวเราไปดูกรงก่อนครับกรงดักหนู3หลัง จะมีหนูกินหรือเปล่าครับ รกมากครับผมขอบสระ ทั้งในสระทั้งขอบสระครับรก เดี๋ยวลองไปลุ้นกรงกันก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยดูเบ็ดทีหลังครับ วันนี้เล่น2ทางเลยครับผม ช่วงนี้ก็หากินยากมากครับแถวบ้านครับผม โอ้จะเลยกรงครับผม โอ้ ไม่มาครับผมหนูไม่เข้า ใช้เหยื่อหอยเชอรี่ครับ เบ็ดก็ใช้เหยื่อหอยเชอรี่ครับกรงก็ใช้เหยื่อหอยเชอรี่ครับ หลังแรกก็ไม่ได้แล้วครับผม เดี๋ยวโยนไปข้างบนก่อนครับ หลังที่สองครับผม โอ้โห ไม่ยอมมาครับผม นี่ครับ รอยกัดหญ้านะครับผม นี่ครับ รอยหนูกัดครับ คิดว่ามันคงไม่ออกครับผมหนูมันออกเป็นบางคืนนะครับ ก็มีรอยกัดหญ้าอยู่หน่อยก็เลยเอากรงมาใส่ดู แล้วก็ใส่เบ็ดครับผม ครับ เหลือลูกสุดท้ายแล้วครับผม จะได้กินไหมครับหนู เอาลูกท้ายมีอาการครับพี่น้อง อ้าวเจอครับผมอ้าวได้ครับตัวกรงสุดท้ายครับผม โอ้โห รอยกัดหญ้าเลื่อมเลยนะครับผม ครับ รอยกัดแถวๆโน้นครับผมเลยใส่มา3ลูกครับ โอ้กรงสุดท้ายได้ผลครับผมกรงสุดท้ายโอ้โห เต็มกรงเลยครับพี่น้อง โอ้โหดูครับ โอ้หมานกรงสุดท้ายครับผม ตัวใหญ่ครับ หนูแผงครับผมหนูแผง โอ้ใหญ่ครับใหญ่ สุดยอดครับผม3ตัว3กรง1ตัวครับผม โอ้ดูตัวนี้ครับใหญ่ครับใหญ่ ครับ3กรงครับ3กรง1ตัวครับผม ครับเด็กเก็บไปก่อนครับ นี่ครับผมได้แล้วครับกับข้าวมื้อนี้ครับผม เดี๋ยวไปไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวก็ไปดูเบ็ดกันต่อครับ วางไว้ก่อนครับผม โอ้โหตัวเดียวเต็มกรงครับผม นี่ครับ เดี๋ยวครับไปดูเบ็ดต่อครับผมเบ็ดอีก10หลัง ได้มาแล้วครับ1ตัวครับ1แต้มตัวใหญ่ๆครับผมเดี๋ยวไปดูเบ็ดต่อครับผม ไปครับผมมาดูเบ็ดต่อครับ ปลามันก็มีครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บครับแต่ไม่รู้จะกิน หอยเชอรี่หรือเปล่าครับ ขวดอยู่เฉยครับผม ถ้าปลากินขวดมันจะตั้งหน่อยๆนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวหอยเชอรี่ครับ นี่ครับหลังแรกครับ ใส่ไว้รอบนะครับผมแต่มันรกหน่อยก็ เจาะรูเฉพาะที่ลงได้ครับผม ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นเรื่อยๆครับ ได้หนูไปหนึ่งแล้วปลาจะได้หรือเปล่าครับผมไปครับผม โอ้คันนี้มีอาการครับพี่น้อง นี่ครับ ขวดจะตั้งๆนะครับถ้าปลากินขวดจะตั้งๆแต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับผม เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ครับผม เดี๋ยวลองลุ้นดูครับ มีลุ้นครับมีลุ้นพอขวดมันตั้งอยู่ครับผม เดี๋ยวลองดูครับ จะอยู่หรือเปล่าครับผม แต่มีลุ้นครับโอ้โหหญ้ามันรกครับหญ้าข้างๆมันรก บางทีก็กินก็หลุดได้ครับหญ้ามันรก โอ้ กินไปถึงไหนครับ อยู่หรือเปล่าครับ โอ้ย รกมากครับ ปลาอะไรกินครับ โอ้ ปลาไหลครับผม นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับตัวงามๆเลยครับผมตัวสวยๆยังไม่ตายครับผม โอ้โห คันที่สองครับผมสุดยอดครับ แต่ปลาไหลหนึ่งตัวครับผมหนึ่งแต้มนะครับ ไปครับเดี๋ยวลุ้นต่อครับผม นึกว่าจะไม่มีตัวให้กินซะแล้วครับผม เห็นไอ้คันแรกมันเงียบๆครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อเสียงปลามีครับผมพวกปลาช่อนครับผม ปลาไหลครับหนึ่งตัวครับผม ไปครับ ก็จะใส่ยากหน่อยครับผม โอ้คันนี้มีอาการเลยแล้วครับ ขวดตั้งเดียวครับผม ขวดตั้งเดียวครับขวดตั้ง ปลาอะไรครับ อยู่ไหมเอ่ย อยู่หรือเปล่าครับโอ้โหหญ้าขนมันหนาครับ โอ้อยู่ปะครับ อยู่หรือเปล่าครับ หญ้าขนหนา โอ้ไปถึงไหนครับ โอ้โหปลาไหลแก้วครับผม ลอยกินแต่วันครับผม นี่ครับ ตัวที่สองครับผมโอ้โหวันนี้ หมานปลาไหลครับผม นี่ครับ แต้มที่สองครับผม โอ้ตัวนี้ลอยกินแต่วันครับ ตัวซิดเลยครับผมลอยกินแต่วัน ผมมาใส่เมื่อวานนี้มาใส่ไว้5 โมงครับ กินแต่วันจัดครับผม แต้มสองครับผม โอ้คันนี้ไม่มีอาการครับผมขวดยังดีอยู่ครับ โอ้แต่รอยดึง ไปหน่อยๆครับ สงสัยไม่อยู่ครับผมนี่ครับ เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมดรอยดึงไปครับแต่คงแบบกินไม่เต็มปากครับหรือไม่อยู่ กินหลังเลยครับ1 2 3 4 5หลังครับผม เหลืออีก5หลังครับผมไปครับเดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ มาลุ้นหลังสุดท้ายเลยครับผม อีก4หลังเก็บมาแล้วอาการไม่มีครับผม หลังนี้มีอาการกับขวดจมอยู่ครับขวดตั้งอยู่ครับผมดูครับ อยู่หรือเปล่าครับผม โอ้โห อยู่หรือเปล่าครับผม มีอาการนะครับ โอ้โหปลาไหลแก้วครับผมปลาไหล โอ้โหหมานปลาไหลครับวันนี้ครับ โอ้โหนี่ครับผม ปลาไหลแก้วครับผม ตัวนี้ก็ตายครับแต่ตัวนี้ตาย ยังไม่แข็งเท่าไหร่ครับผม แต่ตัวเมื่อกี้นี้มันน่าจะกินหัวค่ำครับนี่ครับ ปลาไหล3ตัวครับผม ตัวที่สวยครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไป ดูผลงานวันนี้ครับ มาดูผลงานวันนี้ครับผม วันนี้เบ็ด10หลังครับผม10หลังได้ปลาไหล3ตัวครับผม นี่ครับ ตัวที่สวยเลยครับผม3ตัว แล้วก็ใส่กรงดักหนูไว้ครับ3หลังครับผม3ลูก ได้แผงตัวครับผมตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ ยอดครับผม มันหมาเลยครับผม ครับ2อย่างก็พอได้กินเลยครับผมนี่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นสาวพี่น้องกันเขาให้ลองมาใส่ดูครับ พอเห็นหนูมันลอยกัดหญ้าอยู่ใหม่ๆเขาลองมาใส่อยู่3ตัว3หลังก็ได้ตัวครับผมแล้วได้ปลาไหลไป3ตัวพอได้กับข้าวแล้วครับมื้อนี้ครับผม ครับวันนี้ก็ต้องถือโอกาสลาพี่และน้องเช่นเคยครับผมก่อนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ